สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หมูอยากกินไข่น้ำตำลึงหมูสับ เมนูง่ายๆ วัตถุดิบน้อย อร่อยกลมกล่อม จะทำทานหรือทำขายก็ได้นะจ๊ะ คุณประโยชน์ครบถ้วนเวอร์ แถมยังทำง่ายถูกใจทุกเพศทุกวัย พร้อมแล้วมาจดสูตรกันเลยจ้า เริ่มจากการหมักหมู นำหมูใส่ในชามผสม ตามด้วยสามเกลอ ซอสปรุงรส แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันได้เลย เรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะ ต่อด้วยวัตถุดิบหลัก ตอกไข่ไก่ลงในชามผสม ปรุงรสด้วยน้ำปลา ตีให้เข้ากันได้เลยจ้ะ วิธีเดียวกันกับการทำไข่เจียว เสร็จแล้วเรามาทอดกันนะ เทน้ำมันลงในกระทะ ใช้ไฟกลาง จากนั้นเทไข่ลงไปทอด ทอดให้ได้สีเหลืองสวย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ จากนั้นก็ยีให้ไข่เป็นชิ้นตามใจชอบได้เลยนะ ต่อมาเราจะตั้งน้ำในหม้อ ใส่ซุปก้อน ซีอิ๊วขาว จากนั้นต้มให้น้ำเดือด เราก็จะปั้นหมูเป็นก้อนขนาดตามชอบลงไปต้มก่อนค่ะ ปั้นไปให้หมูหมดเกลี้ยงเลยนะ จากนั้นก็ใส่แครอท ไข่เจียว ตำลึง บอกเลยว่าเครื่องแน่นจุกมาก คุณค่าทางโภชนาการคือแน่นเวอร์ เสร็จเรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ กับเมนูไข่น้ำตำลึงหมูสับ โอ้โห กินกับข้าวตอนเช้าคือปังมากเวอร์ กลิ่นหอมไปทั่วบ้านเลยนะ อย่าลืมแชร์สูตรแล้วก็บอกต่อความอร่อยกับเจ๊หมูด้วยนะจ๊ะ เจ๊ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ